อ่ะทุกคนมารับเงินเดือน
ดาว คุณฟ้ามาจ่ายเงินเดือนแล้วรีบไปกันเถอะ
อืม
ขอบคุณครับ
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณฟ้าคะ ทำไมฉันได้เงินเดือนแค่7,000ล่ะคะ
ก็หักค่าอาหารกลางวัน 2,000 ไง ไอ้ข้าวเที่ยงที่แกกินอยู่ทุกวันเนี่ย แกคิดว่าโครงการเขาเลี้ยงฟรีหรือไง
คุณฟ้าคะ แล้วทำไมของฉันเหลือแค่5,000ล่ะคะ
คนท้องแบบแกทำงานได้ไม่เท่ากับคนอื่น ได้ค่าแรงวันละ250ก็บุญแล้วนะ แล้วก่อนหน้านี้แกก็ลาไป2 วันก็หัก500ค่าอาหารกลางวันอีก 2,000
แต่ฉันก็ทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะคุณฟ้า
ถ้าแกไม่พอใจอ่ะก็ใส่หัวออกไป คนอยากทำงานมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำค่ะคุณฟ้าขอโทษค่ะ
คุณฟ้าคะ แต่ตอนที่ฉันมาสมัครงาน เขาบอกว่ามีอาหารกลางวันให้ฟรีอะค่ะ ส่วนค่าแรงก็วันละ500 บาท
ใครเป็นคนพูด ที่นี่ฉันเป็นคนจัดการฉันเป็นคนตัดสินทุกอย่าง ฉันบอกว่าได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ ทำไมเรื่องมากกันจังวะ ยังอยากทำอยู่ไม่งานอ่ะถ้าไม่อยากทำก็ลาออกไป
ทำค่ะ
แยกย้ายไปทำงานได้ละ เหลืออีก3 ซอง เสร็จโจร ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยสิ ยกไปไว้ตรงนู้นเร็วๆงานไม่เสร็จจะทำไง เร็วๆ
สวัสดีครับ ผมคนงานใหม่ครับ
เออรีบเข้ามาทำสิ
ครับ
เร็วๆสิ
โอ้ย
คุณ คุณ เฮ้ยคุณ มียาดมไหมมียาดมไหม
มีค่ะ นะ จะโอ้ยใจเนี่ยนะ ไหวไหม
มานั่งสุมหัวอะไรกัน ไม่มีงานทำกันหรือไง
พอดีคนงานเขาเป็นลมอะครับพวกผมก็เลยมาช่วยกันดูแลครับ
เพราะแกเป็นหมอหรือไงถึงได้มาช่วยกันดูแล แล้วถ้างานฉันไม่เสร็จใครจะรับผิดชอบ มันไม่เป็นไรมากหรอกคนท้องก็แบบนี้แหละ ไปทำงานได้แล้วไป ไปสิ
ค่อยๆลุกนะคุณ
ขอบคุณนะคะพี่ โอ้ย
แค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะ
ใช่พี่ คุณฟ้าหัวหน้าคนงานอ่ะหักเงินค่าข้าวเดือนละ2,000 บาททุกเดือน แต่ได้กินแค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยทุกวันน่าจะเป็นไข่แล้วเนี่ย
อ้าวแล้ว ที่นี่เขาไม่มีอาหารกลางวันฟรีให้เหรอ
ไม่มีค่ะ แต่ตอนที่ฉันมาสมัครงานนะเขาบอกว่ามีข้าวกลางวันเลี้ยงฟรีค่าแรงรายวันวันละ500แต่พอฉันมาทำงานจริงๆเนี่ยได้ค่าแรงรายวันแค่วันละ300 บาทแถมยังโดนหักค่าข้าวทุกเดือนอีก
แล้วทุกคนก็ยังยอมทำงานเนี่ยนะ
โอ้ยพี่ สมัยนี้เนี่ยนะ มีงานทำ ไม่ว่าจะค่าจ้างเท่าไหร่ก็ต้องทำไปก่อน ไม่งั้นอ่ะ จะเอาอะไรกิน ดีกว่าไม่มีงานทำอ่ะพี่
แบบนี้มันก็โกงกันชัดๆเนี่ย
ใครโกงอะไรใคร
ก็คุณไง โกงค่าแรงคนงาน แค่นั้นยังไม่พอนะ ยังหักค่าอาหารกลางวันคนงานเดือนละ 2,000 บาทต่อคน คุณนี่มันน่าเลือดจริงๆเลย
แกว่าใคร แกยังอยากมีงานทำอยู่ไหมฮะ ฉันเป็นคนคุมที่นี่ ฉันมีสิทธิ์จะให้ใครอยู่ หรือว่าไล่ใครออกก็ได้ สงสัยแกคงอยากโดนไล่ออก
ผมถามหน่อยเถอะ ไอสิ่งที่คุณทำเนี่ย หัวหน้างานคุณรู้ไหม
รู้สิ หัวหน้าก็เป็นน้องชายฉันเองอะแกจะทำไม
ฮัลโหล คอม แกมาหาฉันที่ไซต์งาน PNK หน่อย
ตลกละ แกคิดว่าแกเป็นใคร
เดี๋ยวก็รู้ ว่าผมเป็นใคร
สวัสดีครับคุณโอ๊ต แล้ว ทำไมคุณโอ๊ตแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
คุณโอ๊ตเหรอ
ใช่พี่ฟ้า นี่คือคุณโอ๊ตอนาวิน เจ้าของโครงการนี้
คุณคอม เรื่องที่พี่สาวคุณ หักเงินค่าอาหารกลางวันคนงานคนละ 2,000 บาทต่อเดือนเนี่ย คุณรู้เรื่องนี้ไหม
ผมไม่เห็นรู้เลยครับ มีการหักเงินเดือนพนักงานด้วยเหรอครับ
แล้วเรื่องค่าแรงคนงานล่ะ ผมสั่งให้จ่ายค่าแรงคนงานวันละ500 บาท แต่ทำไมคนงานได้ค่าแรงวันละ300 บาท
จริงเหรอครับ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในไซต์งานก่อสร้างเราด้วยเหรอครับ แล้วบอสรู้ได้ยังไงครับ ว่ามีการหักเงินค่าอาหารกลางวันพนักงาน แล้วก็ลดค่าแรงพนักงานนะครับ
ผมรู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอก แต่ผมจะดำเนินคดีกับพี่สาวคุณ ข้อหาฉ้อโกง
ไอ้คม แกอย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะ ฉันก็แบ่งเงินให้แกทุกเดือนครึ่งหนึ่งอะแกจะไม่รู้ได้ไง
อีหนูเว้ย ฟังนะถ้าแกโดนจับฉันยังพอช่วยแกได้แต่นี่แกลากฉันลงไปอีกคนใครจะช่วยวะติดหัวโตกันหมดแน่ทีนี้
ที่แท้คุณสองคนพี่น้องนี่ก็ร่วมมือกันนี่เอง
คุณโอ๊ตคะฉันผิดไปแล้วอะฉันขอโทษนะคะ ถ้าคุณจะเอาเรื่องฉันอะ คุณต้องเอาเรื่องไอ้คอมด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกคุณฟ้า ไอ้คนที่มันทำผิดเนี่ย ผมไม่ปล่อยไว้แน่ น้อง ช่วยจับไอ้คนที่โกงสองคนนี้ไว้ให้หน่อย รอให้ตำรวจมาจับตัวมันไป โกงเงินค่าแรงคนงาน หักเงินเดือนคนงาน แล้วยังคิดจะหนีอีกเหรอ น้อง จับไอ้ขี้โกงสองคนนี้ไปมัดไว้หน้าบ้าน รอให้ตำรวจมาลากตัวไป
ครับมานี่
พี่คะ คุณคะ คุณเป็นเจ้าของโครงการนี้เหรอคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เผลอทำตัวเสมอคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ใช่คนถือเนื้อถือตัว ผมก็เป็นคนเหมือนพวกคุณนั่นแหละ พวกคุณไม่ต้องห่วงนะ เงินที่สองคนพี่น้องนั้นโกงค่าแรงคนงานไป ผมจะจ่ายคืนให้คนงานให้ครบทุกบาททุกสตางค์
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ท้องกี่เดือนแล้วล่ะ
6 เดือนแล้วค่ะ
ถ้างั้นผมจะให้คุณทำงานถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ แล้วผมจะให้คุณลาพักจนกว่าจะคลอด ขืนปล่อยให้คุณมาทำงานหนักๆแบบเนี้ย มันจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องคุณ ส่วนเรื่องเงินคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะช่วยจ่ายให้เอง แล้วหลังคลอด ถ้าคุณอยากกลับมาทำงานกับผม ผมยินดีต้อนรับเสมอ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เมตตาเราสองคนแม่ลูก เป็นบุญของเราสองแม่ลูกแท้ๆ ถึงแม้ว่า จะโชคร้ายที่ ผัวทิ้งไป แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่ได้เจ้านายดีๆอย่างคุณ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก พวกคุณแยกย้ายไปทำงานเถอะ อ๋อ ส่วนคุณเนี่ย ก็ช่วยเพื่อนเท่าที่ช่วยไหวแล้วกันนะ ผมเป็นห่วงลูกในท้องคุณอะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพวกเราขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฉันช่วย ระวังนะ ค่อยๆเดิน
ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน หากทำดีไม่ต้องคอยระแวงใคร แต่หากคดโกง ไม่ซื่อสัตย์เมื่อไหร่ ความเดือดร้อนจะตามมา เมื่อความจริงเปิดเผย